มาค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวกัน ข้างบ้านเปิดเพลงดังชิบหายอ่ะ <coughs> ทำเสร็จแล้วก็มากินกันเนาะ นี่ค่ะที่ทำกับข้าวไว้ นี่ละอ่อมแกงแคกบนะคะ อืม อร่อยเพื่อน รสชาติสุดยอดเลย กบหาย นี่อยู่นี่ ถึงเครื่องนะคะถึงเครื่อง ทำแบบนี้รสชาติจัดจ้าน ทางเหนือเขาใส่หลายอย่างเลยดอกคงดอกแคอะไรเงี้ยเนาะ คืออยู่นี่มันหา หาอะไรก็ไม่ได้เนาะ อะไรมีอะไรก็ใส่นั่นนะ แต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันเนาะ ชอบก็ทำตามนะ ตามได้เลย ไม่ชอบก็ผ่าน ที่บ้านเขาแกงผักสารพัดผักก็จะมีถั่วมะเขืออย่างละนิดละหน่อยนะคะ ผักพื้นบ้าน ไอ้ ไอ้ผักมะระขี้นก ดอกแคมะเขือพวงอะไรพวกนี้ ยอดมะเดื่อ ถ้ากบ กบบ้านนอกนะกบไม่ใช่กบเลี้ยงนะกบนานี่อร่อยละสดๆนะได้มาสดๆเนี่ย มีกบมันแช่แข็งหลายวันละ เป็นกบเลี้ยง ไซส์ใหญ่อะไซส์ตัวครึ่งโลอะ เอ้ยแซ่บอีหลี แซ่บเพิ่มข้าว <laughs> แซ่บดีๆเหรอ <laughs> อร่อยจริงๆนะ นานๆจะทำกินที รสชาตินี้ใช่เลยอ่ะใช่จริงๆเลย แทนกันได้หมดเลยนะเครื่องเคียงพวกนี้ จริงแล้วทางบ้านเขาจะโรยข้าวคั่วนิดนึง แต่นี่ไม่มีก็ไม่โรย ถ้าได้หน่อไม้สดๆนะ แจ่มเลยนี่หน่อไม้ต้ม ต้มไว้นานแล้วด้วย ไม่อร่อยแล้ว ไม่มีกลิ่น รสชาตินี่ อย่าบอก อย่าบอกใครเลย วันนี้กินข้าวเยอะที่สุดนะเพื่อนๆ ปกติมื้อหนึ่งจะกินแค่ ไม่ถึงทัพพีนะ วันนี้ อร่อยนะ ทานทุกปาก อร่อยมากๆ หมด ข้าวถ้วยครึ่ง นี่ถ้าได้มะระขี้นกมาด้วยยิ่งแล้วนะ แกงแบบนี้เนาะมันจะออกขมนิดๆทางอีสานเขาจะเรียกว่าขมอำลำนะนะ แจ่มนะ โอเคนะคะ หมดแล้ว อิ่มแล้ว แกงยังมีนะคะอยู่ในหม้อแต่ไม่ได้เอามา ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ